รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบพกพาลำโพงในตัวนะครับ เป็นระบบสเตอริโอลำโพง 2 ตัวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 2A ฐาน 2A แค่ 2 ก้อนนะครับ ใช้งานวิทยุเทปได้เต็มระบบนะครับ แล้วก็เป็น auto reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Radio Cassette Recorder นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น UT DC 3 โวลต์นะครับ CR นะฮะ ตัวนี้เป็น No Name นะครับ แต่ใช้งานได้หมดเต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีคำว่าตัว R อยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume ฝั่งนี้หูฟังระบบสเตอริโอนะครับ เลื่อนขึ้นจะเป็นตัว T นะครับ จะมีเขียนว่าตัว T นะครับ นั่นคือเทป เลื่อนมาตรงขวาคือ radio อันนี้จะเป็น tuner นะครับ tuner เป็น manual นะครับ แต่หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ เนี่ยฮะ เป็นดิจิตอลเลย แบบดีมากเลยนะครับ ถึง 108 บ้านเรานะครับ ถึง 108.9 เลยนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เนี่ยได้หมดเลย อันนี้ volume นะครับ
ทำอะไรต่ออะไรตาม
นะครับ ขออนุญาตจูนคลื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดจาก นี่ลงเทปนะครับ ปุ่มนี้เป็น AM นะครับ เวลาสลับมา AM สลับมา FM ก็ปุ่มนี้นะครับ
เรื่องให้คุณผู้ฟังก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะว่าเรื่องของกลโกงครั้งนี้เป็นอย่างไร
อันนี้เป็นนาฬิกาสามารถตั้งปลุกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มีเทปวิทยุนาฬิกานะครับ
คือตำรวจสืบสวนนครบาลเนี่ยคุณผู้ฟัง
3 ระบบเลยนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นรูปนาฬิกาขึ้นนะครับตั้งปลุกได้
เขาไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ามิสเตอร์แดเนียลเมืองลำปางเป็นฉายาเขา
พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันตั้งนาฬิกา พวกนี้ตั้งนาฬิกานี่ AM FM นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
คนคนนี้เนี่ยเขาไปตั้งแอปพลิเคชันชื่อว่า ICTF ขึ้นมา
ผมใส่ม้วนเข้าไปแล้วนะครับ อัดจากวิทยุลงเทปกด Play Record นะครับ
พลังการขุด เครื่องขุด
นะฮะ
เหรียญสกุลเงินดิจิทัล แล้วก็ไปหลอกว่าสามารถจะเอาเหรียญสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินบาท
แล้วก็มีช่องไมค์ในตัวนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้นะครับระบบสเตอริโอนะครับ
บ้านเราที่เราใช้กันเนี่ยคุณผู้ฟัง
กด stop แล้วก็
ได้
เลื่อนมาที่เทปนะครับ แล้วกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ตัวนี้
สามารถจะเอา
ใช้งานเต็มระบบเลย
สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินบาท
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับนี่กด play แล้วนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดเทปนะครับ
บ้านเราที่เราใช้กันเนี่ยคุณผู้ฟัง
ถ้าเราเปิดโหมดเทปมันจะขึ้นนาฬิกาเลยนะครับ แล้วเราสามารถตั้งนาฬิกาได้ตรงนี้ฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อไปทดสอบฟังระบบเทปนะครับ สามารถกลับม้วนด้วยมือได้ แล้วก็ Auto Reverse Auto Detect ได้นะครับ ตั้งกลับให้กลับม้วนตลอดเวลาให้เลื่อนมาทางซ้าย กลับม้วนรอบหนึ่งให้เลื่อนมาทางขวานะครับ กลับม้วนด้วยมือคือตัวนี้ DIR นะครับ นี่ครับ Direction นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เวลากลับม้วนนะครับ นี่ฮะ กลับม้วนได้นะครับ แล้วเวลาม้วนมันหมดมันจะกลับอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมากลับด้วยมือนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ผมขอบคุณครับ